เอาบัดนี้ลุกขึ้นย้อนขึ้นฟ้อนนำกันเด้ออีพ่ออีแม่เด้อ นี่ล่ะเพิ่นจะว่าบุญบั้งไฟพี่น้อง สนุกสนานม่วนซื่นเด้อค่ะเด้อ
มาแฟนมาขยับลีลาใส่หมอลำเพลิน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 ลำเพลินตามยุคสมัยดนตรีชาติเรื่องไว้ให้ทันสมัยต้องพัฒนา ลีลาวาทประสมถือกันห้องบ่ลงวารีเล่นน้ำลงลอยนาทีนางฟ้อนก็อยากละไงฟ้อนฟ้อนก็อยากละไง ยิ่งตาจ้องมองหาพ่อแม่ตาจ้องมองหาพ่อแม่ขอฟังเช็ค เกี่ยวขอโคงเกี่ยวขอโคงโดดลงแค่ขามาดงที่ลีลาบ่ามาตาเพื่อลำใส่คืนเจ้าขอหันละลันปางคืนเจ้าขอหันละลันขอมาจากกำลังห้องดังก้องโทดงในเพชรทรงทอนที่อีสานยังขอการลำเพลินเติมกายไหลคอ เอวอ่อนใส่เสียงดนตรีนารีนางเอกหมอลำเพลินฮอนแอวใส่กระโปรงเขินเขินเอาตาที่ตันมาเดินน้ำไข่หอนเฮ็ดเอวอ่อนมาย้อนใส่เสียงกลองเดินเอวอ่อนมาย้อนใส่เสียงกลอง คันลองมีมาแต่เก่าผู้เฒ่าพาลำพากองภูมิปัญญาไทยบ้านเฮานอมักกะชนกะดินปีกออีสานได้สร้างงานสันตอเหยียดแขนเหยียดขางามนอสะพอสะพอก็เห็นอ่อนให้หมดสะพอสะพอก็เห็นอ่อนแหง เสียงลำสวนสวนให้แฟนมวนลำสวนสวนให้แฟนมวนบ่สำนองภาคพื้นอีสานบ้านถิ่นเฮาของเจ้ายาสิไหลลงยาสิกงหมอลำไปแลน้ำแม่พุงบุญของลาได้มาหาพ่อแม่บุญลาได้มาหาพ่อแม่พลาน้ำแท้ได้มาห้องส่งเสียงว่าสำเนียงกลองแฟนผู้ฟังถ้าจะดังอย่าเด่นดีไปนานขอพอแรงใจของแฟนแฟนซอยฟ้อนใดดอกให้เจ้าคอยบอกแน่แต่ใดให้เจ้าคอยบอกแน่นะที่เป็นผู้แก่อ่อนมาแย่ซอยทีรับมือนี่ซอยแน่แรงใจของหลายเด้อแฟนอย่าสิลืมน้ำน้อง อย่าสิลืมน้ำน้อง
ถ้าพี่น้องค่ะไก่กะไก่ตะบ้านหัวให้หน้าสวนไก่กะไก่ตะม้วนหมูเงื่อนซ่านเหล่าแต่ว่าว่าจะเจ้าซุ่มเฮาอย่าได้ห่างแม่นสอยู่ต่างบ้านว่าจะนั่นอย่าห่างกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้พวกลูกหลานขบวนฟ้าใหม่ขวัญใจ139บ้านสระแก้วอำเภอพนมไพรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคณะฟ้าใหม่ขวัญใจ 139 ด้วยครับผม ครับประชาสัมพันธ์นะครับถึงรถนะครับที่จอดอยู่ด้านหน้านะครับ ซึ่งตอนนี้คณะหมอลำจะตั้งเวทีนะครับรบกวนนะครับท่านได้เคลื่อนรถของท่านออกด้วยนะครับผม ตอนนี้รถเวทีของคณะศิลปินภูไทยได้เดินทางมาถึงบริเวณวัดทุ่งสว่างอารมณ์สุขของเราแล้วนะครับผม ครับเป็นการเรียกร้องขอคะแนนจากท่านคณะกรรมการนะครับ